สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภกันก่อนนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่เดทขึ้นมาค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Page of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่หกดาบขึ้นมาค่ะ และใบที่ห้านะคะ ไพ่ห้าไม้ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ งานของชาวพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนี้ งานของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ อ่า การลดทอนในเรื่องของงานอะไรบางอย่างลงนะคะ ทำให้ตัวคุณนะคะ มีความรู้สึกสบายมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ต้องแบบทำงานหนักอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ จะมีในเรื่องของงานบางอย่างที่ อ่า มีการลดนะคะ หรือมีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้ตัวคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยมีความแบบ ทำให้บางท่านนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้น เหมือนงานที่มันเป็นแบบปัญหาหรือมันเป็นภาระอะค่ะ มันถูกดึงออกจากตัวคุณนั่นเองค่ะ ทำให้ชาวพฤษภในเดือนธันวาคมนี้นะคะ การงานของคุณมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีการทะเลาะกันในที่ทำงานนั่นเองค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ สำหรับเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ แล้วการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่สี่ดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ The Hangman ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Ace of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่หนึ่งดาบนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ The Devil ค่ะ และใบที่ห้านะคะ Temperance ค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเท่าๆกันเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความแบบนิ่งมากๆเลยนะคะ รายรับนะคะที่ชาวพฤษภอยากให้มันมีเพิ่มมากขึ้นนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีในส่วนของรายได้ที่เป็นลักษณะของรายได้เพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าถามหาโชคลาภต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ยังไม่มีเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงเวลานี้ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังมากกว่านะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การใช้จ่ายของคุณนะคะที่มากเกินไปตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ อาจจะก่อให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีปัญหาได้ในภายหลังนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ อย่าใช้เงินนะคะ เกินความจำเป็นนะคะ เพราะจะทำให้ตัวคุณนะคะ มีปัญหาได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรนะคะ ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ บางครั้งการใช้จ่ายที่มันเกินตัวหรือว่ามากเกินไปเนี่ย อาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณได้ในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ของเดือนนี้ให้ดีๆนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Wands ค่ะ หรือว่าราชินีไม้นะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Queen of Cups ค่ะ หรือว่าราชินีถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Knight of Cups ค่ะ หรือว่าอัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ King of Pentacles ค่ะ หรือว่าราชาเหรียญนั่นเองค่ะ และใบที่ห้านะคะ Queen of Pentacles ค่ะ หรือว่าราชินีเหรียญนั่นเองค่ะ ชาวพฤษภค่ะ คนโสดก่อนเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามา ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีคนนะคะเข้ามา ให้ความสนใจในตัวคุณนะคะ เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาหานะคะ มีตัวเลือกมากมายมาให้ชาวราศีพฤษภได้เลือกนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกดีนะคะ รู้สึกปลื้มหรือว่ามีใจชอบอยู่แล้วนะคะ ทำให้นะคะ คนโสดนะคะ มีความรู้สึกกระดีกระดาในหัวใจนะคะ มีความกระชุ่มกระชวยนั่นเองนะคะ สำหรับคนโสดชาวพฤษภนะ จะมีคนนะคะเข้ามาทำให้หัวใจคุณนะคะ รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวพฤษภต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณกับคนรักของคุณนะคะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าใครนะคะ ที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความไม่เข้าใจกัน ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักของคุณได้มีโอกาสปรับความเข้าใจนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ รวมถึงได้มีโอกาสนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ คุณกับคนรักของคุณช่วงเวลานี้จะมีความ สุขมากขึ้นนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มีเวลาให้กันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ แล้ว Oracle อยากจะแนะนำนะคะ หรืออยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ Clean it up นะคะ ชาวพฤษภขา ได้เวลาแล้วค่ะ ที่ชาวพฤษภนะคะ จะหันมานะคะ ดูแลตัวเองให้ความสนใจตนเองนะคะ สำหรับ Oracle กำลังบอกให้ตัวคุณนะคะ ทิ้งนะคะในสิ่งเก่าๆ หรืออะไรก็ตามที่เป็น สิ่งรกรุงรัง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งรกรุงรังภายในจิตใจของคุณนะคะ อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณนะคะ เกิดความรู้สึกเศร้าหมองไม่สบายใจนะคะ ให้คุณทิ้งมันไปได้แล้วนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่ ทำความสะอาดหัวใจของคุณนะคะ เพื่อที่จะพร้อมรับนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ ชาวราศีพฤษภที่ช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ ทำความสะอาดห้องนะคะ หรือทำความสะอาดบ้าน ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณนะคะ จะมาจัดการนะคะ บริหารนะคะ ดูแลทำความสะอาดบ้านของคุณ ที่อยู่ของคุณ ที่ทำงานของคุณ หรือว่าห้องนอนของคุณให้มีความสะอาดนะคะ เพื่อรับนะคะ ความโชคดีที่กำลังจะเข้ามานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคำทำนายของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้ ชาวราศีพฤษภนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่คุณนะคะจะมีโชคดีเข้ามานั่นเองค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ โชคดีนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ